ได้เหมือนกับที่ออนไลน์ในการออนไลน์ใจได้เหมือนกัน
20,000 บาทที่ลานประมูลด้านหลังนะ
210,000 บาทให้ราคามาแล้ว243รับเป็นแล้วค่ะ
2,000 บาท
ภาพที่เห็นตรงหน้าอาจจะไม่คุ้นเคยสำหรับใครหลาย ๆ คน นี่คือกระบวนการหนึ่งที่สำคัญมากของการประมูลรถยนต์มือสองที่บริษัทสหการประมูล ซึ่งวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับอาชีพโฆษก ผ่านการสัมภาษณ์ตัวแทนโฆษกของสหการประมูล ที่จะมาตอบคำถาม เคลียร์ข้อสงสัย แล้วพาเราไปรู้จักกับอาชีพนี้มากขึ้น
สวัสดีค่ะธิดารัตน์บุญอ้อยหรือว่าโฆษกใบเฟิร์นค่ะ ทำงานที่นี่มาประมาณเข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ก็รวมๆแล้วก็เกือบๆ3 ปีได้แล้วค่ะ จุดเริ่มต้นแรกนะคะที่เข้ามาสมัครที่สหการประมูลเนี่ยก็คือเราก็พอที่จะมีทักษะในด้านการเป็นพิธีกรมาก่อนนะคะแต่ว่าชื่อตำแหน่งเนี่ยที่สมัครเข้ามาก็คือเป็นตำแหน่งของผู้ดำเนินการประมูลนั่นเอง ซึ่งเราก็เคยเห็นผ่านทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าการนับราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆแล้วเราก็อยากที่จะ challenge ความสามารถของตัวเองเราก็เลยลองที่จะมาสมัครที่สหการประมูลดูค่ะ หน้าที่ของโฆษกนะคะต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องมีความซื่อตรงเที่ยงธรรมซื่อสัตย์แล้วก็ต้องเป็นกลางให้มากที่สุดนั่นเองค่ะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องดึงดูดโน้มน้าวใจนะคะให้ลูกค้านะคะทำการแข่งขันราคากันสู้ราคากันนะคะต้องมีคำพูดที่โน้มน้าวใจของลูกค้านั่นเองนะคะ ก่อนที่จะขึ้นประมูลนะคะก็เราจะต้องศึกษารายละเอียดของตัวรถนะคะทั้งรุ่นรถยี่ห้อรถวันเดือนปีนะคะที่รถเนี่ยได้ผลิตออกมาว่าตรงกับข้อมูลของตัวรถหรือเปล่านั่นเองนะคะและรถบางคันนะคะก็จะมีหมายเหตุเพิ่มเติมที่อยู่นอกเหนือจากใบรายการเราก็ต้องมาศึกษาอีกว่าหมายเหตุเพิ่มเติมนั้นคืออะไรนะคะและรถที่ถอนประมูลในวันนั้นๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่คันลำดับไหนบ้างนะคะ แล้วก็เท่านี้ยังไม่พอนะคะจะต้องเสื้อผ้าหน้าผมของเราเนี่ยต้องเป๊ะนะคะจะต้อง สะอาดสะอ้านเรียบร้อยพร้อมที่จะพบปะกับผู้คนรอบข้างนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีการทำสมาธินะคะการฝึกสมาธิก่อนที่จะขึ้นประมูลด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้มีสมาธิในการนับราคาแล้วก็มีสมาธิในการสังเกตลูกค้านั่นเองค่ะ โอ้โห พูดถึงความท้าทายนะคะ ต้องบอกเลยว่า อาชีพโฆษกเนี่ยเป็นอาชีพที่ challenge ตัวเองมากๆค่ะ มีความ ท้าทายมากๆในการทำงานนะคะ เพราะว่าเราต้องมีประสาทสัมผัสทั้ง 5 ตาดูหูฟังสมองคิดนะคะ แล้วก็มือเนี่ยต้องชี้ด้วย อย่างเช่น ลูกค้าเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมในการยกไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องคอยสังเกตพฤติกรรมลูกค้าว่า เอ๊ะ คนนี้เนี่ยยกมือชูป้ายกับเราหรือเปล่า หรือว่าอาจจะแค่เรียกเพื่อน หรือว่าอาจจะแค่บางคนเนี่ยอาจจะแค่แบบยกมือขึ้นมาเกาหัวเนี่ยก็มี แต่เราต้องสังเกตพฤติกรรม สมองเราเนี่ยต้องคิดด้วย เพราะว่าในการนับราคานะคะ อย่างเช่น ราคาเนี่ยเปิดอยู่ที่ 100,000 บาท การนับราคาจะปรับขึ้นครั้งละ 2,000 บาท เราก็จะเป็น 102,000 104,000 106,000 หรือ 110,000 บาท ก็จะเป็น 110,000 112,000 114,000 ประมาณนี้ คือเราต้องสมองเราต้องไวด้วย ตาเราก็ต้องคอยมองลูกค้าสังเกตลูกค้าด้วย แล้วก็ปากเราก็ต้องพูดไปด้วย ซึ่งเราก็ต้องชี้ด้วย ทำการชี้เพื่อให้ชัดเจนว่าลูกค้าคนนี้ได้ราคาอยู่ หรือว่าลูกค้าคนนั้นเป็นผู้ได้ราคาอยู่ ในการสังเกตจะต้องมีด้วยค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังหาอาชีพที่จะทำอยู่นะคะ ต้องบอกว่าอาชีพโฆษกของเรานะคะ ก็เป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันสำหรับใครที่พอจะมีทักษะในด้านของพิธีกร หรือใครที่ไม่มีทักษะแต่มีพรแสวงนะคะ ที่อยากจะเข้ามา challenge ตัวเอง อยากจะเข้ามาฝึกฝน ยินดีต้อนรับทุกท่านมากๆเลยนะคะ เพราะสหการประมูลของเราต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของการประมูลและเป็นบริษัทการประมูลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาช่องทางการติดต่อนะคะ ง่ายมากๆเลย มีหลายช่องทางเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาอาชีพกันอยู่นะคะ ก็อย่าลืมมองสหการประมูลของเราเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะ แล้วหวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้นะคะ